สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กนะคะ วันนี้มาช่วยพี่ตุ๊กแต่งเค้กกันดีกว่า เค้กสวนสัตว์ค่ะ แถมมีน้องใหม่แกะกล่องด้วย2ตัว มาช่วยพี่ตุ๊กแกะก่อน วิธีการแกะนะคะ แม่พิมพ์สองแบบเขาเรียกอะไรล่ะ สองพิมพ์ประกบกันอะไม่ยากเลยค่ะ เราพยายามหาตรงไหนที่เป็นข้างหลัง แกะด้านหลังก่อนนะคะ วางเลยแล้วก็แกะ จากนั้นเราก็แกะด้านหน้าแหวกแหวกแหวกแล้วก็คว่ำแกะเห็นไหมคะ ง่ายมาก อุ๊ยน้องก็ไม่ค่อยจะอยู่กับที่เลยนะคะ ขนาดมีไม้จิ้มฟันเสียบ ดูอีกทีนึงชัดๆ เห็นไหมคะ หันด้านหลังเปิดด้านหลังนี่คือน้องใหม่แกะกล่องนะคะ พี่หมีในขวดโหลน้ำผึ้ง แกะฐานออกจากแม่พิมพ์ก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งเค้ก ตกแต่งขอบเค้กนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่เห็นว่าเฮ้ยข้างในเรายังมีเป็นชั้นๆ เป็น layer ของ วุ้นอยู่นี่เอ๊ะ แล้วพี่ตุ๊กทำอะไรอีกเนี่ย รู้สึกช่วงนี้พี่ตุ๊กจะขุดลอกคลอง หนองบึงตลอดเลยนะเนี่ย <laughs> ก็เพิ่งจะคิดได้ไงคะว่าเอ๊ะเราควรจะมีบ่อน้ำนะ ลืมไปว่ามีน้องเงือกใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร ทำแล้วเราสามารถตกแต่งเปลี่ยนแปลงได้ ใครจะเอาไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะจ๊ะ นี่น้องหมีแกะ ก็ยังแบบขาเขาหลุดออกจากกันก็ไม่เป็นไร ก็มาใส่ใหม่ได้ นี่ครับอุ้ยน้องหมี2ตัวเลย น่ารักผุดผุด ว้าว เห็นไหมคะ ไม้จิ้มฟันเสียบค่ะ ไม้จิ้มฟันช่วยชีวิตพี่ตุ๊กได้ตลอดเวลา นะคะ บ่อน้ำมันจะดูหลนๆไปป่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขของพี่ตุ๊ก นี่ไงคะ เอ๊ะ หนูอยากรู้จังเลยว่าพี่ตุ๊กทำยังไงนะ อยากรู้จริงป่ะ อยากรู้กดหัวใจกดติดตามให้พี่ตุ๊กหน่อยจ้ะ นะคะ เรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊ก YouTube ก็เรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กเหมือนกัน ไม่ยากค่ะ กรวดนี้คือ เราให้วุ้น กะทิเนี่ยมันแข็งตัวแล้วเราก็สับสับสับเสร็จก็ใช้วุ้นกะทิที่ร้อนเอามาวางเอามาใส่หน่อยนึงแล้วก็ใช้สีน้ำตาลใส่เท่านั้นเอง เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็หยอดด้วยวุ้นใสให้เขาอยู่กับที่ เป็นไงคะ ก่อนจากการดูจบแล้ว บอกพี่ตุ๊กหน่อยว่าชอบไหมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กด้วยนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บแล้วเจอกันใหม่จ้าคลิปหน้า bye bye